สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ตำ อันนี้สิเป็นมักถั่วนะคะลูกหลาน ตำมักถั่ว <coughs> อันนี้ก็เป็นตุ้มกระปูปูใบไม้ กระปูสะแหมกับข้าวของย่ากับมีแบบนี้ลูกหลาน มากินเด้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกแก้ว ลูกเอ หนูนาย หนูไม้หนูอีท มาลูกหลานทุกคนทุกคนพี่ๆสาวๆมากินข้าวทุกคู่ทุกคนผ่านมาก็มากินเด้อ
อ้าวมาลูกหลาน มากินขนมยาตำบักทั่ว
สวัสดีค่ะทุกคู่ทุกคนสวัสดีพี่ทางการลูกมากินข้าวกับย่าเด้อ
นั่นนี่ ครับกับตำบักทั่ว
บ่มีหยังกินมื้อนี้ สิมีกระปูลูก อันนี้ปูสะแหมนะย่าไปก้าน
มา
กลางคืนมาได้แล้วก็
ตำถั่วฟักยาวนะเพิ่นปลูกไว้รอบไว้เฮียนเนาะ
ปูสะแหมอันนี้ก็สปูแป้นแล้วก็สิตำมักถั่วสุกินมา กินง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งลูกเอ้ยมื้อนี้ ไข่นะคะทุกคน
มีใครบ่แม่
มีไข่ อยู่เนี่ย
แม่บ่ตำไทยนี่นะ
ไม่ได้ใส่ ไข่มัน
อืม มันคือไข่แก่
นี่กระปูใบไม้
ไข่นอกกระดองแล้ว
ไข่น้อยๆกับไข่
แล้วกระดอง
ไข่ทั้งไข่ทั้งมันมันแหละ คัก
เออ ทั่วกันมันอยากให้ก็เลย
เพราะว่าถั่วบ่มีสั่นไปเบิ่งยังยำย่างคือเก่าบ่มีไข่เด็ด <laughs> ตาซึบอันเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะตามันเป็นลางๆเปล่า
ก็ แล้วมองไปมันก็เขียวเลยมันก็ปะมันก็ไหลเนาะ
มันผิดปกติแล้ว อันนี้ผักสะแงงลูกหลานเปียงเมี่ยงกับแกงหน่อไม้ก็ได้กินตำมะฮุ่งก็ได้ตำมะถั่วก็ได้แซ่บ ไข่ ยังไปลองเขาเลยก็ไม่หมด
เพราะว่าปลูกเนี่ยเอาไข่จมกอง
ลงไปดู เสิร์ชดูในคลองเมื่อคืนนี้ไม่ได้สองตัว นึกว่าปูดำจะมีไม่มี
ไม่หมดป้องเลย
ก็ลงมุมเนี่ย มองลงเนี่ยกับมาหลอกเนี่ย
เบื่ออยู่ในบ่
ลงไปบ่อได้3-4 ตัว ไปเสิร์ฟดูคลองดู
มันขว้างเจ้าของไหล เบื่อเธอ เบิ่ง
มันต้องหน้าหนาวลูกปูมันจะขึ้น
ตรงตีนตรงนั้น
หน้าลอยกระทงอ่ะ บนที่เขาเคยไปหามันก็ต้องมีอันนี้ยังไม่ขึ้น คอย
นี่
ต้องไป
ตามมันใส่บ่
ใส่อยู่ข้างบนแต่ข้างล่าง อันนี้ก็ติดเอิกทุกขัน ไข่
ไข่เอิกมันบ่แตกขึ้นมามันเป็น เรื่องอย่าง มันเป็นอะไรมันรู้สึก ไข่มันหลีด มันคือไข่ในกระดอก
ขันไข่ปูเป็นบัดแซบเนาะ
ไข่ปูเป็นที่ข้างก็อยู่ข้างนอกครับ
ก็
กินรสกินรส
เอาคำเดียวเนี่ย ไอ้มัน
ตาแห้งดีกว่า มือมึงยังเหลือง
มือให้มันเจ็บแห้งตาจนแดงว่ะลูกตาแดงจนห่อเลือด อยู่ซื่อๆคือจะปวดก็ปวดคือจะเจ็บก็เจ็บ เจ็บขึ้นมาก็อักเสบ ไปหาหมอ2 วันซ้อนแล้ว ลูกหลานเข้ามาให้กำลังใจหายเร็วๆเด้อปู
อันนี้พักยังไง
ผักอันนั้น บริพา
อ๋อจะมางามหั่นน่ะ โอ้ไข่ หนวด
ผักโลพาที่เขากินในร้านก๋วยเตี๋ยวไปก่อน ใช่มาแล้วส่งก๋วยเตี๋ยว
ดองนี่มันมันแบบ ไม่จำ ดองปู
นี่มันมี
ดองปูหน่อยๆมันเลย ดองปูเป็นแบบ
นี่มันต้องปูตรงนี้อ่ะปูใบไม้พอ ทั้งมันทั้งไข่ดูที่เนี่ยอ่ะ ย้ำเหรอ เอาเนี่ย น้อยแต่ไข่เต็มท้องทั้งไข่ทั้ง มันลูกหลานดูที่เนี่ย ไข่
แล้วขีดใส่หัวกูเนี่ย เห็นบ่
บ่ มีไข่มันก็ เอา ย้ำ มัน
พอแล้วแม่แบบพอแล้ว
อันนี้พอ
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกเดียว ตัวเดียว
วิธีพลังเงียบนี่
ฮะ
วิธีพลังเงียบนี่อันตรายเนาะ ยมบอลเนาะ
เป็นไง
กินขึ้นมาก็เงียบเงียบบ่มีหยังเฮ็ดนะครับ เอ้าลูกหลานกินหมูย่างด้วยบัด อู้พอแล้ว
ย่าก็จะได้ลาลูกลาหลานคือกันละคลิปนี้ก็ได้ลาลูกลาหลาน FC ทุกท่าน และก็พี่สาวที่น่ารัก ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ การเงินการทองก็ขอให้ร่ำให้รวย สวยวันสวยคืนค่ะ บ๊ายบาย